ฮาวายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ 29 องศา แดดแบบโอ้โห แต่ว่าลมหนาวท่านผู้ชมไม่รู้เอาลมหนาวมาจากไหน ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติท่านผู้ชม ฮาวายก็เลิกงานมานะคะ ก็สัญญากับร็อกซี่นะ ธรรมดาแล้วเนี่ยจะพาร็อกซี่มาเดินตอนเช้าใช่ไหมคะ ก็บอกกับร็อกซี่นะว่าตอนเช้าเนี่ยแค่ไปผีหน้าบ้านอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยฮาวายก็จะพาตอนบ่ายก็แล้วกันเนาะ ฮาวายก็จะพามาเดิน หรือว่าถ้าเผื่อว่า park สนามหมาเนี่ยว่างนะ ไม่มีหมาตัวอื่นมาเนี่ยฮาวายก็จะให้เขาเข้ามาแบบเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีความสุขในแบบของเขานะคะ วันนี้ฮาวายจะมาเล่าเรื่อง shelter ค่ะท่านผู้ชม คือก่อนที่จะไปถึงเรื่อง shelter shelter ก็คือที่ที่พักสำหรับ homeless คนลี้ภัยนะคะท่านผู้ชม ตรงที่ฮาวายพูดเนี่ยมันใช่คำว่าบูลลี่หรือเปล่าท่านผู้ชม บางคนนะแทบไม่รู้อะไรเลยนะในชีวิตนะรู้ดีกว่าที่ฮาวายอยู่ที่ฮาวายทำซะอีกท่านผู้ชม คือฮาวายก็ทำงานกับคนลี้ภัยใช่ไหมคะฮาวายก็เป็นคนตระเตรียมที่นอนที่อะไรแบบนี้นะคะ ในส่วนของที่ฮาวายทำเนี่ยคือเขาจะมาเช่าโรงแรม แล้วไม่ได้โมเทลนะ เป็นโรงแรมทำไมก็ถึงมาเช่าโรงแรม เพราะว่าเขาจะเก็บคนลี้ภัยเนี่ยในตัวของอาคารท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าเป็นโมเทลนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นโมเทลที่เช่านะ แล้วก็คนลี้ภัยเนี่ยก็จะออกมาจากห้องแล้วก็จะมานั่งตามฟุตบาท นั่งตามหน้าห้องอะไรเงี้ยมันดูไม่เป็นระเบียบค่ะ เขาก็เลยพยายามนะคะ เช่า hotel อยู่ แต่ว่าเขากด hotel มากนะเขากดคือเขากดเรื่องค่าเช่าท่านผู้ชม hotel 2ดาว3ดาวเนี่ยนะเขาเวลาเขาได้ค่าเช่านะ ที่นี่เป็นเขตติดชายแดนเม็กซิโกนะคะ ถือว่าเป็นเขตที่มีความสำคัญสำคัญหนึ่งอะคนเขามาใช่ไหมเขาก็อยากจะมาเห็นเมือง อยากจะมาช้อปปิ้งอะไรแบบนี้เขาก็มาพักใช่ไหมแต่บาง hotel เนี่ยอาจจะช่วงแรกอาจจะหลวมตัวไป มันจะมีสัญญานะ ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีก็แล้วแต่ท่านผู้ชม สัญญาก็คือสัญญานะ แล้วเขาก็ไม่คิดว่าการที่ทำสัญญากับบริษัทคนลี้ภัย หรือว่าคนที่จัดคนลี้ภัยมาเนี่ยมันจะแย่เพราะว่าคนลี้ภัยเนี่ยมาใช้โรงแรมเนี่ยนะคะท่านผู้ชมความสะอาดอะไรแบบเนี้ยมันก็แย่ท่านผู้ชม เพราะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจอะเนาะว่าการที่มาพักโรงแรมเนี่ย ขยะต้องทิ้งตรงไหนอะไรตรงไหนท่านผู้ชม มันก็ทำให้hotel เนี่ยคนทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ แล้วก็อย่างฮาวายเนี่ยดูแลเรื่องที่พักอะนะคะทั้งหมอนผ้าห่มหรือว่าอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมมันจะสกปรกมากเลยอะเพราะว่าเราใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยของโรงแรมหมดเลยนะคะ คราวนี้ก็มาถึงกับผู้รู้ทุกเรื่องที่ฮาวายบอกนี่แหละนะคะท่านผู้ชม เขาอาจจะอยู่ในเป็นบัญชีที่ไม่มีชื่อคนนะอาจจะเป็นอวตารหรือว่าอะไรแบบนี้นะ ถ้าเป็นการบูลลี่ฮาวายขอบอกเลยว่าคนดีคนสวย คนหล่อคนหน้าตาดีเนี่ยเขาจะไม่บูลลี่คน อันนี้คือเรื่องจริงนะคะความจริงแล้วเนี่ยฮาวายก็ไม่ค่อยจะตอบคอมเมนต์ที่ ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์นะคะแต่ว่า คอมเมนต์นี่คือมีประโยชน์คือเขาก็พูดนะว่าพูดลอยๆอ่ะแต่มาพูดในคลิปของฮาวายนะคะก็คือพูดกับฮาวายนี่แหละ เขาก็บอกว่า เท็กซัสเนี่ยมีนโยบายออกกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วเรื่อง การที่จะไม่มีคนลี้ภัย ท่านผู้ชม มานึกภาพตามกันก็แล้วกันนะในสมัยที่เราเมื่อนานมาแล้ว สมัยยังวัยละอ่อนกันทุกๆคนนะ คนลี้ภัยที่เข้าในอเมริกาเขาห้ามแค่ไหน ดำน้ำมาไปเลื่อยเหล็กของรั้วก็มา มีการเก็บค่าหัวด้วยอ่ะ แล้วก็เข้ามากันผิดกฎหมายก็เข้าอ่ะ มันเป็นแบบนี้มาเนี่ยฮาวายคิดว่านะ มันน่าจะเป็น100 ปีท่านผู้ชมจะเห็นว่า เขามากันยังไงเขาบุกน้ำลุยป่าเราก็บางคนเขาพูดภาษาอังกฤษได้เล็กๆน้อยๆเราก็สามารถที่จะสื่อสารได้แล้วก็รู้ในสิ่งที่เราอยากจะรู้ได้ ที่พักของคนลี้ภัยนะคะยังมีอยู่ ยังไม่ได้ปิด ตัวใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ายังมีผู้ลี้ภัยตกค้างอยู่เยอะมากเป็นหมื่น เป็นหมื่นๆคนก็แล้วกันที่ฮาวายเห็นนะคะ แล้วก็ยังมีคนข้ามมาท่านผู้ชม ทหารเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่า เขาเนี่ยก็ไม่ได้มายิงคนกราดนะท่านผู้ชมอเมริกาไม่ได้ใจร้ายเหมือนที่หลายๆคนน่ะ หลายๆคนน่ะเอาสิ่งอะไรก็ไม่รู้มาพูดอะท่านผู้ชมไปดูข่าวได้ อาจจะมีคนตายเดี๋ยวฮาวายจะเล่าให้ฟังว่าเขาตายเพราะอะไร เพราะว่าเขาเดินเท้ามาเนี่ยมันไกลมากบางครั้งอะนะอาจจะขึ้นรถบัสรถอะไรก่อนเนี่ยก่อนจะมาถึงป่าดงดิบกว่าจะมาข้ามแม่น้ำกว่าจะอะไรแบบเนี้ยเขาก็ป่วยมากันแล้วท่านผู้ชมบางคนก็แบกศพลูกมาเลยนะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเสียชีวิตมาก่อนแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาที่ชายแดนแล้วก็จะมายิงกราดนอนตายกันเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมยูทูบเบอร์ไปทำ YouTube กันเยอะแยะอยากจะมียอดวิวกับเรื่องแบบนี้ท่านผู้ชมก็มาคิดหนักๆดูนะว่า เราเอาชีวิตที่รันทดของเขามาขายอ่ะแต่ถ้ามันเป็นชีวิตที่มันเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วมันไม่เป็นผลกระทบกับ อดีตของเขาอ่ะฮาวายก็จะเอามาเล่าให้ฟังแต่ฮาวายก็จะเล่าแบบคร่าวๆเหมือนที่ฮาวายเล่าทุกครั้งอะค่ะ เขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็ลำบากมาก แล้วตรงเนี้ยหลายๆคนเห็นนะว่าการข้ามฝั่งมาเนี่ยมันลำบากเหลือเกินมันเสี่ยงเหลือเกินนะท่านผู้ชม ชีวิตของคนมันเป็นตายเท่ากันนะเขาก็ต้องเลือกในสิ่งที่เขาคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นเท่านั้นเอง แล้วคนส่วนใหญ่คิดไม่ผิดหรอกค่ะถ้าเผื่อว่ามีความขยันนะแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ท่านผู้ชม คนลี้ภัยฮาวายก็ไม่รู้กฎของเขาเหมือนกันนะว่าเขาจะได้ทำงานแล้วก็จะมีชีวิตดีๆได้เมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าก็ใช้เวลา แต่คนลี้ภัยนี่แหละค่ะ คนที่เป็นเม็กซิกันสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นประเทศแรกเลยที่เข้ามาเป็นประเทศที่ขยันนะท่านผู้ชมทำงานนะ บ้านหลังหนึ่งก็อาจจะนอนกัน 20 คน 30 คนท่านผู้ชม แต่ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้มันผ่านมาเป็น 20-30 ปี ทุกคนมีบ้านหมด ทุกคนมีชีวิตที่ดีหมด แล้วก็กลับไปสร้างบ้านที่เม็กซิโกด้วย คนที่รู้ก็อาจจะแค่ดูข่าวนะว่าข่าวเนี่ยเขาอาจจะบอกว่า จะต้องปิด shelter ในอนาคต แต่ไม่ใช่ในอนาคตอันใกล้ เพราะว่า เราจะเอาว่าเขาไว้ไหนอะท่านผู้ชมเขามาแล้วเขามาไกลอะมนุษยชนท่านผู้ชม มันจะต้องมี ถึงแม้ว่าคนจะมองอเมริกาว่าโหดร้ายหรือว่าอะไรก็ตามท่านผู้ชม พวกเขาต้องมีที่นอน แล้วก็มีอาหารเท่านั้นเองค่ะ ฮาวายไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็สำหรับคอมเมนต์ที่ นะคะ ไปแล้วสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีคิดดีทำดีดีที่สุด ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ